ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับหลังจากเก็บมะเขือเทศ เชอรี่หรือมะเขือเทศราชินีเสร็จนะครับเดี๋ยวมารีวิวกันกินให้ดูนะครับระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะครับตัวไหนมันอร่อยกว่ากันนะครับแต่ปกติแล้วนะครับผมชอบสีแดงนะครับเพราะว่าสีแดงก็จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับเนื้อเยอะนะครับแต่สีเหลืองนะครับก็จะ มีเนื้อจะน้อยกว่าสีแดงนะครับเมล็ดจะเยอะกว่านะครับน้ำเขาจะเยอะกว่านะครับเดี๋ยวอันนี้เลือกกินอยู่ห้าลูกนะครับ ปกติแล้วต้องล้างก่อนนะครับเพื่อทำความสะอาดเรื่องฝุ่นเรื่องละอองต่างๆนะครับผมอันนี้ ปลอดสารนะครับผมก็เช็ดๆแล้วทานได้เลยนะครับผมอันนี้ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองลูกที่มันสุกนะครับมันก็จะเริ่ม ใสๆนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็ ผลสีแดงนะครับเนี่ย นะครับ สีเหลืองเขาจะจะกลมกว่านะครับแต่สีแดงสีแดงเขาจะออก ยาวๆเป็นวงรีนะครับผมก็ เราจะชิมนะครับเดี๋ยวกินสีแดงสีเหลืองก่อนนะครับสีเหลือง หวานนะครับสีเหลืองนี้จะหวานกว่านะครับผมแล้วก็ เนื้อเขาจะน้อยกว่านะครับ เวลากินกินทั้งลูกนะครับ คราวนี้สีแดง นะครับ สีแดงก็จะแดงสดนะครับแล้วก็ใสนะครับเนื้อก็ เนื้อนี่สีหลายกว่า สีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่เม็ดจะเยอะกว่านะครับทำให้ รสชาติเขาก็จะค่อนข้างที่จะ ออกเปรี้ยวกว่านิดนึงนะครับผม เวลากินกินทั้งลูกนะครับ สีแดงนี้ออกเปรี้ยวกว่านิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ชอบ นะครับก็ แล้วแต่นะครับแต่ส่วนมากก็คือจะ นิยมสีแดงมากกว่านะครับส่วนสีม่วงก็จะออกเปรี้ยวกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้ปลูกนะครับ อร่อยนะครับอร่อย ปลูกเองกินเองนะครับ ปกติก็ กินอยู่วันละ สามสี่ ลูกนะครับบางทีมาเดินดูแล้วก็ ก็เด็ดกินไปด้วยนะครับมันเริ่มเพิ่งสุกนะครับเพิ่งเริ่มสุก ตัวนี้เพาะใส่ถาดเพาะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ย้ายลงแปลงปลูกเพาะก็อายุก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบวันนะครับค่อยย้ายลงแปลงปลูกครับ ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณแปดสิบห้าวันก็เริ่มสุกแล้วนะครับผมแปดสิบห้าวันถึงเก้าสิบวันก็เริ่มสุกนะครับทั้ง สองสีสองลูกก็ระยะเวลาการปลูกจะ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็อร่อยทั้งสองแบบนะครับผมสีเหลืองก็จะหวานกว่าเนื้อน้อยกว่าเมล็ดเยอะกว่านะครับแต่ว่ารสชาติจะ ค่อนข้างจะหวานกว่านะครับส่วนสีแดงนะครับเนื้อเขาจะเยอะเมล็ดจะน้อยกว่าแล้วก็ รสชาติเขาก็จะออกเปรี้ยวกว่านิดนึงนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาเก็บ มะเขือเทศราชินีนะครับทั้งสองสีนะครับสีเหลืองก็สีแดงนะครับสีเหลืองปลูกนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ มากินมาชิมให้ดูนะครับผมอันนี้ปลูกเองนะครับสามารถ เด็ดทานได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อจากที่อื่นก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับแต่นี้เราปลูกเองเราเลยมั่นใจในเรื่องของ ความปลอดสารนะครับผมก็สามารถเด็ดทานได้เลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับมารีวิวการกินมะเขือเทศให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ